ชินบีเดลี่อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการทารกในครรภ์สัปดาห์ที่ 17 ค่ะ เจ้าตัวน้อยในครรภ์มีความยาวประมาณ 140 กรัมนะคะ ระบบต่างๆภายในตัวของเขาเริ่มทำงานได้บ้างแล้ว ทารกเริ่มขมวดคิ้วได้ แขนขาสมบูรณ์มากขึ้น สามารถขยับข้อต่อต่างๆ เริ่มมีผิวหนังและกล้ามเนื้อต่อมเหงื่อก็จะสร้างขึ้นแล้วนะคะ หลอดลมฝอยเริ่มแตกแขนงจากหลอดลมและแผ่ไปทั่วปอดเพื่อทำหน้าที่ลำเลียงอากาศนะคะทำให้ปอดของทารกพร้อมจะสูดเอาออกซิเจนเข้าไปแล้วค่ะ ระบบทางเดินเลือดนะคะ และทางเดินปัสสาวะสมบูรณ์แล้วนะคะ ทารกเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆ เช่น ดูดหรือว่ากลืนของเหลวได้ สะอึกได้ รวมทั้งสามารถกระพริบหนังตาได้แล้วค่ะ มีการพัฒนาระบบรับรสสามารถแยกรสชาติของน้ำคร่ำได้ค่ะ ในช่วงนี้ถ้าคุณแม่กินเผ็ดกินขมกินหวานลูกจะรับรู้รสได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ถ้าไม่อยากให้ลูกติดหวานก็อย่ากินหวานเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณแม่เปลี่ยนแปลงอย่างไร ขณะที่ลูกเติบโตขึ้นภายในร่างกายนะคะ คุณแม่ก็จะมีการสูบฉีดเลือดเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวค่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจเลือดจึงเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะว่า เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าสู่ลูกน้อยได้นะคะ คุณหมอก็จะส่งตรวจพวกหัดเยอรมัน HIV ไวรัสตับอักเสบ B ทาลัสซีเมียอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้คุณแม่คนไหนที่เป็นทาลัสซีเมียก็จะมีปัญหามากหน่อยเนาะ หัดเยอรมันนี่ยิ่งอันตรายใหญ่เลยค่ะ บางคนอาจจะต้องถึงขั้นยุติการตั้งครรภ์เลยนะคะ ถ้าคุณแม่เป็นหัดเยอรมันในช่วง ไตรมาสแรกนะคะ ถ้าเป็นไตรมาสที่สองไปนี่ก็ ต้องปรึกษาคุณหมออีกทีนะคะ ช่วงนี้ตาคุณแม่อาจจะรู้สึกแห้งนะคะ ลองใช้ยาหยอดตาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับดวงตาจะได้ไม่รู้สึกรำคาญนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ตาจะแห้งได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ 17 สัปดาห์ ถ้าเป็นคุณแม่ท้องที่2 อย่างตั๊กเนี่ยจะเริ่มรู้สึก ว่าทารกเนี่ยกระทุ้งเท้าแขนมือเบาๆที่ท้องแล้วนะคะ แต่สำหรับท้องแรกคนที่ท้องแรกเนี่ยหรือว่าหน้าท้องหนาเนี่ยอาจจะต้องรอเป็นถึง 20 สัปดาห์นะคะ ของตั๊กเนี่ย 17 สัปดาห์เนี่ยรู้สึกแล้วนะคะว่าลูกเตะนะ แต่เบาๆนะคะ เหมือนปลาตอดกระทุ้งเบาๆอะค่ะ แต่ว่าช่วง 18 สัปดาห์ขึ้นไปนี่เริ่มแรงขึ้นหนักขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณแม่จะรู้สึก มีความสุขเป็นพิเศษ เพราะว่ามีการตอบโต้สื่อสารกับลูกน้อยนะคะ ลูกน้อยทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในท้องด้วยนะคะ คนไหนที่ 17 สัปดาห์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ